เรียกว่าโดนคดีความเลย ไม่มีใครเห็นด้วยที่เราจะทำอะไรอีกเลย กำไรรับไปแล้วหนึ่งแสน ผมพุทธิธร ธนมรผลหรืออาจารย์พุทธสุดปังพลังบวกย้อนกลับไปเนี่ยผมทำเกี่ยวกับธุรกิจซีดีในยุคแรกเลยที่วิดีโอเปลี่ยนเป็นซีดีผมก็มั่งคั่งก็กลับกลายเป็นสี่ปีเรียนปีหนึ่งถึงปีสี่นี้ผมรวยเป็นสิบล้านเลยแล้วก็ผันตัวเองไปทำธุรกิจไร่อ้อยกลับกลายเป็นเราพึ่งดินฟ้าอากาศเจอสภาวะขาดทุนเป็นหนี้แบงก์หลังจากนั้นก็มาเจอธุรกิจเป็นสไตล์แชร์ลูกโซ่นะครับแล้วก็ได้เรียกว่าโดนคดีความเลยแล้วก็บ้านโดนยึดรวมทั้งทรัพย์สินแล้วก็ชีวิตเปลี่ยนก็เลยผันไปบวชแล้วก็ได้เป็นเรียกว่าพระอาจารย์ที่ไปบรรยายที่ต่างๆแล้วก็ในขณะที่ผมสึกออกมาต้องมาดำเนินคดีก็ได้เข้าไปอยู่ในเรือนจำนานถึงสิบเอ็ดเดือนแล้วเราก็ไปปฏิบัติธรรมในเรือนจำให้ธรรมะกับเพื่อนนักโทษด้วยกันพอได้เจอเจออย่างนั้นมาปุ๊บเราเข็ดหลาบคุณพ่อคุณแม่ลูกหลานพี่น้องไม่มีใครเห็นด้วยที่เราจะทำอะไรอีกเลยกลัวและขยาดผมก็มองถึงว่าจุดโฟกัสของผมคือหนึ่งออนไลน์ต้องขึ้นมาสร้างอ่าตัวตนผมก็ออกมาไลฟ์สดในเพจของผมเองซึ่งให้ธรรมะแต่ก็คิดว่าในอนาคตอ่ะมันไปในลู่ทางนี้ผมก็เลยมุ่งหน้ามุ่งตาว่าผมจะทำธุรกิจที่เป็น Network Marketing และออนไลน์เท่านั้นผมก็ไปจับตัวดูหลายอย่างแอปพลิเคชันนั้นแอปพลิเคชันนี้จนวันนี้ฮะผมได้เปิดและผมได้เจอบอสกุมภาปุยฝ้ายพอผมฟังไปปุ๊บผมรู้สึกจับใจไม่ต้องเชื่อผมผมมาพิสูจน์ด้วยตัวผมเองแบบในระยะเวลาเพียงหนึ่งเดือนผมมีกำไรรับไปแล้วหนึ่งแสน ระยะเวลานี้ผมมองไปที่จุดมุ่งหมายของผมผมจะทำเพื่อคุณพ่อคุณแม่ทำเพื่อครอบครัวผมจะสร้างฐานะของผมขึ้นมาใหม่ครั้งนี้ผมจะเปลี่ยนชีวิตโดยการใช้เครื่องมือที่ชื่อว่าดรอปลิสให้ของขวัญวันเกิดของตัวเองและให้ของขวัญที่คุณพ่อคุณแม่เหนื่อยยากกับผมมาผมจะทำกำไรให้ได้หนึ่งล้านในวันนั้นเพื่อมอบให้คุณพ่อคุณแม่